สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ saranrom แปด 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 นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ส่วน รับรู้ข่าวสารนะครับ หรือติดตามคลิปนะครับ ไม่มีเวลา ดู YouTube นะครับ <laughs> ก็ดูผ่านอันนี้ก็ได้นะครับ เป็น กลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ ก็ผมจะมีคลิปต่างๆมาลงในช่องของอ่าในกลุ่ม Saranrom Coin Channal นะครับ ก็ไปเลือกดูได้นะครับว่าเหรียญรายการไหนที่ท่านเพื่อนๆสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ก็เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับ search หากลุ่ม Saranrom Coin Channal นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมเดี๋ยวผมจะไปอนุมัติท่านเข้าร่วมกลุ่มนะครับ คลิปนี้นะครับมีกระแสกันเข้ามานะครับ แล้วก็เห็นแวบๆในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็คือเป็นเหรียญหายากแล้วก็ ต้องการนักสะสมต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ เหรียญที่มีความต้องการหรือว่ามีราคานะครับ แน่นอนนะครับก็ มีปลอมมีดัดแปลงออกมานะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเหรียญไหนอ่าเหรียญนี้นะครับ อ่านี่ไม่ใช่นี่เหรียญขวางนะครับ อ่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ อันนี้ขวางนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงนะครับ นักสะสมตามหากันเยอะนะครับ สอบถามผมมาก็หลายท่านนะครับ ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็คือก็คือมีสอบถามกันมานะครับว่า มีขายไหมมีขายไหมนะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑตรงอ่ะ ผมมีเหรียญเดียวนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็คือเป็นเป็นเหรียญ Error Coin รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็แนะนำอาจจะอ่ายังไงอ่ะมาเตือนสติกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับท่านที่แสวงหาเสาะหาเหรียญตัวนี้นะครับ ถ้า <coughs> ท่านใดที่เจอเองนะครับที่บ้านก็คือไม่มีปัญหานะครับ ก็คือเหมือนกับมีเหรียญเยอะๆ เป็นร้อยเป็นพันเหรียญแล้วแล้วก็นั่งคัด แล้วก็เจอเหรียญแบบนี้ก็คือโอเคนะครับ โอกาสแท้สูงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อหามานะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมา อ่ายังไงเดียตักเตือนไม่ใช่เตือน <laughs> แบบว่า ให้ข้อคิดนะครับ เกี่ยวกับเหรียญตัวนี้นะครับ ก็คือท่านที่ต้องการจะซื้อมาสะสมนะครับ ก็คืออยากให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ เบื้องต้นเลยดู พ่อค้าที่ขายก่อนนะครับ ก็คือว่า สามารถยังไงอะถ้าไม่แท้ยินดีคืนมายินดีคืนเงินไหม คือง่ายๆก็คือให้ซื้อกับพ่อค้าที่การันตีว่าแท้นะครับทำไมผมถึงต้องมาเน้นเรื่องตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆ ที่ต้องการจะซื้อเหรียญ หนึ่งบาทครุฑตรงไปสะสมโดนของเก๊นะครับ หลายๆท่านสงสัยมีของเก๊ด้วยเหรอ มีแน่นอนครับ ก็คือเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ ก็เบื้องต้นก็ตรวจสอบกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรวจสอบเฟืองก็ได้นะครับ เพราะว่า เคยมีนะครับ ผ่าแล้วก็มาประกบกันนะครับ ถ้ามาประกบเฟืองกันอ่ะ มันก็จะมีรอยเชื่อมนะครับ เฟืองมันก็จะไม่ไม่แบบยังไงอ่ะ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็การดัดแปลงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการเหมือนกับว่าใช้เลเซอร์ตัด นะครับ ตัดขอบ ช่วงนี้อ่าสมัยนี้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เลเซอร์ตัดขอบแล้วก็ ทำให้หัวตรงได้นะครับ จากปกติที่ว่าเป็นแบบเนี้ยนะครับ เหมือนสองเหรียญนะครับ เนี่ย ถ้าหมุนจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ ก็ผ่าออก ผ่าด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ อ่า ประกบกันแบบนี้นะครับ เอาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาประกบ เนี่ยประมาณเนี้ย ก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ แล้วก็มีราคาซื้อขายกันนะครับ ในกลุ่มก็ขายกัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ ก็ มีโดนกันเยอะนะครับ แล้วก็ยังไงอ่ะ เหมือนคนรุ่นเก่าๆอ่ะ เหมือนกับ พ่อค้าเก่าๆอ่ะนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยนิยมกันแล้ว เพราะว่ายังไง เพราะว่ามันปลอมกันเยอะนะครับ ถ้าเป็นตรงแท้ๆ ถ้าเป็นเหรียญตรงแท้ๆ สมัยก่อนอ่ะ หลายพันนะครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ มาขายกัน ก็ ไม่เชิงเกลื่อนนะครับ แต่ก็คือมาขายกันแบบ สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คืออยากให้ตรวจสอบ ให้ดีนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะ เก็บสะสมตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ อยากจะ เหมือนอยากจะทำสร้อยแขวนอ่ะ ถ้าไม่ซีเรียสมากๆนะครับ ก็เอาสองเหรียญประกบกันก็ได้นะครับ อันนี้คือผมมาแนะนำนะครับ หาเหรียญสวยๆนะครับ แล้วก็ประกบกันแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ทำเป็นสร้อยแบบ มา ใส่กรอบพลาสติกแบบเนี้ยแบบ อยากให้แขวนอ่ะ ก็คือแบบถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ให้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ไปซื้อแบบนี้มันเสี่ยงนะครับ แต่ก็คือถ้าพ่อค้าการันตีก็คือโอเคนะครับ ผมไม่ใช่มาบอกว่าไม่ให้ซื้อนะครับ แต่ก็คือคลิปนี้จะมาแนะนำให้ระวัง แล้วก็ให้ซื้อด้วยความรอบคอบ ทำไมผมถึงต้องบอกให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเป็นนะครับ บางทีเจอสิ่งที่เราอยากได้ บางทีเราก็ เราก็ไม่ตรวจสอบ เรายอมโอนเงินไปเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วพอพอสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ มันก็คือมันมันโอกาสได้คืนมันเยอะแล้วนะครับ ผมเคยเป็นนะครับ บางเหรียญผมอยากได้ผมเหมือนเหมือนผมก็ซื้อเลยนะครับ แต่พอมาแล้วอ้าวไม่ใช่ มันก็ผิดหวังนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ <coughs> ก็ มาเตือน นะครับ แล้วก็มาแนะนำว่าถ้าจะเล่นเหรียญในกลุ่ม Error Coin ตัวนี้ หนึ่ง บาทครุฑตรงนะครับ เหรียญยอดนิยม ก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ อันดับอันดับแรกเลยนะครับ ซื้อกับพ่อค้าที่รับประกัน นะครับ แท้ ก็โอเค แต่ถ้าไม่แท้ยินดีคืน อันนั้นก็คือโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อแบบวัดดวงมานะครับ อันนี้ก็คือเสี่ยงมาก ถ้าซื้อแบบวัดดวง <laughs> ถ้าซื้อแบบวัดดวงเพื่อนๆต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ขอบ มีรอยประกบ มีรอยเชื่อม มีรอยอะไรไหมนะครับ เฟือง สนิทเป็นธรรมชาติไหม หรือว่าผ่าแล้วมาต่อแล้วก็มีรอยเชื่อมอะไรแบบเนี้ย เทคโนโลยี เทคโนโลยีสมัยนี้มัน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 ขั้นสูงนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่าโลกมันพัฒนาไป เยอะแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับ มามาเป็นอาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆอ่ะ สาระความรู้แต่ก็คือมัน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 สำคัญ กับท่านที่แบบ อยากได้ จนจนแบบไม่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 ไตร่ตรองไม่ไม่คิดให้รอบคอบนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามาเตือนสติ แล้วก็มาแนะนำมากกว่านะครับ ก็ผมก็เคยทำคลิปรับซื้อนะครับ ก็ก็ยังรับซื้ออยู่ แต่ก็คือต้องขอตรวจสอบนะครับ ส่งเหรียญมาแล้วก็ตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันไม่แท้ก็คือส่งคืนนะครับ แต่ใจจริงๆอ่ะ คือผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ ลูกค้าก็ไม่ได้สั่งมาเยอะมากมายสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ผมก็ ถ้าถ้าถ้ามีของแท้คือก็ซื้อนะครับ ราคาก็มาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ราคาก็หลักพันนะครับ แต่ว่าก็ต้องอ้างอิงจากราคา <coughs> ในกลุ่มซื้อขายนะช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ แต่ก็คือ คือถ้ามีออเดอร์อ่ะคือผมรับซื้อนะครับ แต่ก็คือยังไงก็ส่งมาดูก่อนก็ได้นะครับ ส่งมาส่งรูปมาดูก่อนนะครับ ส่งเป็นคลิปคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ส่งเป็นภาพนิ่ง ซูมชัดๆนะครับ บริเวณนี้เฟืองแล้วก็ โดยทั่วไปนะครับ เหรียญส่งรูปมาดูนะครับ เพราะว่ามันต้องดูรายละเอียดกันเยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือผมได้มาโดยบังเอิญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ก็เจอเองนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ครบแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑคอลเลกชันที่ผมจะเก็บก็คือผมจะเก็บครุฑตรงหนึ่งเหรียญ แล้วก็ เก็บพระเศียรขวางหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือมารีวิว มาโชว์แล้วก็มาให้คำแนะนำนะครับกับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่ไฟแรงเงินหนา นะครับ รุ่นใหม่ไฟแรงเงินหนาแต่ระวังนะครับ ก็คือตรวจสอบให้ดีนะครับ จ่ายตังไปแล้ว ได้เหรียญมาเป็นเหรียญเก๊เป็นเหรียญดัดแปลงก็คือมันก็ มันก็น่าเสียดายนะครับ ก็คือ วิเคราะห์ให้ดีนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับ ผมก็อยากได้มานานแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑตรงนะครับ เคยคิดนะครับ เคยหวังไว้ลึกๆว่าสักวันหนึ่งจะจะพบเจอด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเออโชคดีนะครับ เจอด้วยตัวเองนะครับ พลิกแบบเนี้ยหมุนหมุนแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เจอผมเคยทำคลิปไว้นะครับ เคยบันทึกคลิปไว้เล่นๆตอนที่ผมนั่งคัดเหรียญก็เจอเหรียญนี้นะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบางอย่างก็ขายนะครับ บางอย่างก็เราชอบเราก็เก็บนะครับ ของรักของชอบก็มีกันทุกคนนะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวแล้วก็มาให้ดูนะครับ ว่าเหรียญแท้ก็มีเหรียญเก๊ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อขายสะสมด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวพยายามหาเหรียญแปลกๆหาเหรียญแบบยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับนักสะสมรุ่นใหม่ๆ แล้วก็มือเก่าๆนะครับ ก็มีประโยชน์ทุกระดับนะครับ ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ ก็ดูได้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ ก็คลิปนี้มาให้ความรู้กันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ